ผู้หญิงชอบคนรวยความรักจำเป็นต้องใช้เงินเหรอ คุณรู้ไหมว่าจากงานวิจัยนะ 80% ของคนที่เลิกกันค่ะ มาจากเรื่องการเงินค่ะ คุณไม่ต้องมาโลกสวยนะคะ ทุกวันนี้ค่ะ ไม่ว่าค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ต ค่าห้อง น้ำมัน ค่าเดินทาง ค่ากิน เราก็ใช้เงินถูกต้องไหมคะ แล้วคุณจะมาบอกว่าอุ้ยคนเรารักแท้ จะต้องไม่ต้องเอาเรื่องเงินมาเกี่ยว คนที่เลิกกันนะคะ 80% ค่ะ มาจากเรื่องทางการเงินค่ะคุณคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณจะต้องอดอยาก ลูกคุณจะต้องอดอยาก คุณไม่มีเงินส่งลูกให้ไปโรงเรียนนะ ความเป็นอยู่คุณจะไปนอนข้างถนนเหรอ ชีวิตของเรานะดำเนินด้วยเงินนะคะ เงินคือความสะดวกสบายฉะนั้นนะคะ คุณอย่าหลงประเด็นนะคะ พวกที่ประมาณว่าคุณจะต้องทนอยู่กับผมได้นะคะ หรือเธอจะต้องทนอยู่กับฉันได้ ถ้าเธออยากจะรักสบาย แปลว่าเธอไม่ได้รักฉันจริง ๆนะคะ คนพวกนี้เป็นพวก loser ค่ะ เป็นพวกขี้แพ้ค่ะ คนที่เขารักกันจริง ๆนะคะ เขาอยากจะเห็นต่างฝ่ายต่างมีความเป็นอยู่ที่ดีค่ะ ให้คนรักนะคะ ได้กินดีอยู่ดีนะคะ เมื่ออยู่กับเราเล่าอะค่ะ เรารักลูกใช่ไหมคะ เราอยากให้ลูกของเราเรียนโรงเรียนดีๆนะมีสังคมที่ดี กินอยู่นอนหลับอย่างดีค่ะเหมือนกันค่ะ ทุกความรักค่ะ ต่างอยากเห็นคนที่เรารักอะค่ะ มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ส่วนคนที่วันๆไม่ทำอะไรแล้วก็มาโทษฟ้าโทษดินโทษทุกอย่างนะคะ คนพวกนี้ค่ะ เห็นแก่ตัวค่ะ ลึกๆแล้วเขาเห็นแก่ตัวเขาหาข้ออ้างให้กับตัวเองค่ะ ฉะนั้นค่ะ ถ้าคุณรู้ว่าเงินนะคะทำให้ชีวิตคู่ของคุณอ่ะดี คุณก็ต้องต่างคนต่างช่วยกันทำมาหากินและรู้จักเก็บแล้วก็ใช้เงินพัฒนาทำให้อนาคตอะค่ะทางการเงินของคุณนะคะมีความมั่นคงและก็มั่นคงนะคะ วันที่คุณจะอยู่กับเขาไปตลอดอะคุณจะได้มีชีวิตที่ดี คุณไม่ต้องทำงานหนัก แล้วก็คุณจะได้มีคุณภาพที่ดีในวัยเกษียณที่จะอยู่กับใครสักคนนะคะLadyJuก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ